เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ นำโดยดรธนาชัยเพชรบดี นายกเทศมนตรี และดรลือกฤษเพชรบดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ โดยในเวลา เจ็ดนาฬิกา มีพิธีถวายภัตตาหารเช้า แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน เก้า รูป และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พานพุ่มเงินพุ่มทอง และจุดเทียนชัยถวายพระพร ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่เทศบาล หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง